ส่วสู้ครับ ไปโดนร้อนยังไม่มีอะไรปต่ตุ้มเขาแรงกว่าเยอะเลยโอ้ย โันพลิตโดนพลิตยังไม่หา้าเอ้ยอยังไม่สี่เลยยังไม่หา้าสู้สู้เข่านะครับสู้สู้เขานะครับไข่เปลี่ยนชื่อมาถ้าเป็นเพื่อนผมในเกมนี่ก็น่าจะเอยชื่อเก่ามาน่าจะพอจำได้ถึงผมจะแก่แล้วแต่ผมก็ยังมีความจำที่ ค่อนข้างมากค่อยดีตามอายุนะหลงหล,ลงลืมลืมนะหลงหล,ล,ลงลืมลืมฮัลโหลฮัลโหลจ๋าเมื่อไหร่จะคอมมานเดอร์ครับเมื่อไหร่จะคอมมานเดอร์รออรโอ้โหว่าน่าจะอีกนานนะผมว่า เราเนีัก็ยังเป็นการชนะชนะ3แพ้2ชนะ1แพ้3ามนี่มันจะวนเวียนอยู่ประมาณนี้ครับมันยังไม่มีแบบชนะมีมีมีไปสตรีมเฟสชนะเจดตาติสตรีมยูทูบม,มันก็อยู่ประมาณนี้ครับชนะ3แพ้2แล้วก็ชนะอีก3แพ้อ,อีกห่าเลย ก็เลยจะคนข้าววุ่นวายนิดหนึ่งนะครับได้ระาย่ิเราจะได้แักสองตัวไนมะ่กินได้ตัวแค่ตัวเดียวออตอนนี้ผมแค่ตัวดว ยังไม่พอเอาไอดีข claro ึ้นไปก็พอแล้วอืมครับเฮ้ยลมไม่ไปไม่ไปฝั่งโน้นมั้งลมเขาอยากคุยู่บนหรือเปล่าครับเฮ้ยจริงเหรอ อ๋อซับหลุดไปแล้วซับออกว่าไปเดินดีจังเลยซับหลุดเหรอกลับซับออกแล้วครับเนี่ยผมกอดให้เดินตาผมไ,ปไปนะม่เห็นแยวตอนเนี้ยเพิ่งขึ้นเมื่อกี้เพิ่งขึ้นบอกรายกี้นี้ เขาเปิดไอ้น,นี่ตลอดเลยนะโอ้โหเยอะมากหอยว้าวว้าวฮ่าฮ่าฮ่า น่าจะแห้งอเลต้องดูอีกอเลดอะนะมากับเรานี่ครับเราอะน่าจะมาปัดนะไรเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เวลาเขาก่อนแล้วกันนะครับลักษณะน,น่าจะเข้ามาปัดนะนเขาขต้องยัง นรัตนาใช่คือที่อยู่กับหมอปลากันรัตนาที่อยู่กับหมอปลาใช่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 โอ้ย ก็รักตี๋เฮ้ยตอนนี้ชนะได้องดาวเลยต้องจ่ายเลยนต้องจ่ย ไม่ม like ีคุยป่นไปผมเตะเลยนะเตะออกเลยนะใครออกอ่ะรัตนาเหร An enemy has been defeated. Nice assist! Double kill. double kill! Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. ขึ้นดาบตปงนเส็นแล้วจะออ,อะไรเนีอาอะไรนะครับ,น,บออน่าจะฟอสเขียบถ้าไม่ฟอสเขีบก็น่าจะเป็นเอง็งกิทมมันตีมันตีมังกร Wow. Yeah. An enemy has been defeated. Holy Dragon has been. An has been defeated. Finish time, finish time, finish time. An enemy has been defeated. Patana. an ally has been defeated retreat แฟนคุณเลือดลายคนระหว่างปั่นมากๆระวังช่วงนี้ไม่คุยแล้วเกลียดคุยเกลียดคุยกับเกียร์แล้วเบื่อ จะไปลบเพื่อนครับ <c oughs> ยืนเฉย,เยต้องไปลบเพื่อนครับแบบชาตินี้ไม่ต้องเล่นด้วยกันอีกเลยนะครับ <c oughs> เข้ามาปั่นก็ต้องโดนนะปกตินะ <c oughs> ปิดไปก็ต้องปิดไม่ต้องฟังนะรเราฟังแค่ในช่องก็พอนะ เดิมๆเปลี่ยนไอดีมาไม่คุยนะครับผมไม่คุยเกลียดคุย เดี๋ยวไปลบเพื่อนนะครับเดี๋ยวไปลบเพื่อนรนะ <c oughs> ับได้ก็ลบได้นะครับผมไม่มีบทปลดบล็อกนะรอบนี้ไม่มีปลดบล็อกคบปีปลดบล็อกเือนปีที่แล้วไม่มีแล้วนะครับ <c oughs> บลนะ็บอกแล้วบล็อกเลยนะครับ <c oughs> ชาตินี้ไม่ได้เจอกันอีกแล้วเหมือนคู่ต่อพิชาตเลย

ยังมีหน้าเขามาเล่นกดอเอาไว้เฮ้ยเก่งนะเนี่ยอ่อก,กลับมั่วไม่จะกลับอยู่แล้วเมื่อกี้นะ ไม่ไม่ได้กะเข้าไปช่วยหรอกพอดีอา์ตีมาพอดีนะ <c oughs> <c oughs> ไม่สามารถรางานคดี้โคดเสงตรงนี้มาด้การรางานไม่ได้โคเสงตรงนี้หละ น่แค่ก่เกิดนะฟินิกแ์ก็เกิดแล้วนะครับ 哦。Oh,

สวัสดีครับสวัสดีคเพือสวัสดีคือันนั้นอันอน,ออนั้นหนึ่งรอบเลยนะคร โอ้ยไม่ตายเ <Ultimate. S 1> กือบเง้น,นนะโอ้ยออกก่อไฟเต็มเลยทีดเดูดิค<ๆ>นน่อยดีอ่ะ

ว่างงานเลยครับทําไงดีอะแถวนู้นมีมีคนแบบรับรับห่อใน,นหนาไหมคุณลีละดาแถวนูน้นคุณคุณลีละดาในนาคุณอภิชาติแ <c oughs> ถวนั้นมีมีรับห่อ <c oughs> ปักช่องมีรับห่อในใน,นหนาไหมสิบ <c> ห <oughs> ้าวิมีเอติครับสิบห้าวิบีเอติครับสิบวิบีเอติครับไม่ได้ไปกับเขาเลย

เอาดาวตบหน้าท่านนะไม่ต้องมีเกียรติชนะได้เลยเฮ้ยมาโยนไม่ได้ผลว่ะสะใจลร์เก อเออไปเพื่อนในเกมด้วยนะให้รับมาตอนไหนกันดีเกมค้างเฉยเลยเฮ้ยไม่เอาดิไม่เอาดิเ,าดเกมค้างเฉยเลยเฮ้ยแต่ปัญหาคืรายงานไม่ได้อยู่ดีแหละมาด้วยกันนะครับมามาด้วยกันร,รายงานไม่ได้อยู่ดีแหละหรือจะมีคนรายงานให้หรือเปล่าไม่รู้น,นนะโหโคตเซ็งเลยอ่ะ โคตรเซ็งเลยครับรีโปรแกรมแบบพอจากนี้มัน5ชั่วโมงโอ้ย5ชั่วโมง20นะครับอาจจะไม่ทัน ค้างพอดีเลยเมื่อกี้เกมเมื่อกี้ค้างเขาแกมค้างนะครับอย่างเซ้งเลยนะอย่างเซ้งเลยนะไปรับเพิ่อนะโอ้เล่นเก่งมากเลยครับเพื่อนในเกมด้วยนะมือ ว่าค่อนด้วยนะครอไม่ธรรมดานะคนเก่าคนเก่า Go. <laughs> I got